กิจกรรมเด่นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พลตรีมหาอำมาตย์โทเจ้าจักรคำคณาจรศักดิ์ โรงเรียนจักรคำคณาธรจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานวางพวงมาลา และกล่าวคำสดุดี เพื่อระลึกถึงพระคุณของพลตรีมหาอำมาตย์โทเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ เจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์ที่ สิบ สอง ธันวาคม ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีเจริญพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล พระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีพระวิสุทธิวงศาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ กรรมการมหาเถรสมาคม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สาม ธันวาคม ที่โรงเรียนบ้านดง อำเภอทุ่งหัวช้าง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูน ร่วมกับมูลนิธิปอเต็กตึง และมูลนิธิลำพูนสามัคคีการกุศล มอบผ้าห่มกันหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนในอำเภอทุ่งหัวช้างจำนวน หนึ่งพัน ชุด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธาน วันเดียวกันที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่ตีบ ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมืองลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน หนึ่งล้านตัว เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่อ่างเก็บน้ำแม่ตีบ ซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อจากนั้นที่ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานมอบทุนการศึกษา มูลนิธิคุณพุ่ม ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี แก่เด็กออทิสติก และเด็กพิการทุกประเภท จำนวน หนึ่งร้อยสาม ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท ตอนเย็นวันเดียวกันที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานนำสมาชิกชมรมคนรักในหลวง และประชาชนชาวอำเภอป่าซาง จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ คน ร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สี่ ธันวาคม ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำข้าราชการและประชาชนชาวลำพูน ร่วมทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อจากนั้นที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ประกอบพิธีลงนามถวายพระพร ถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน แสดงความจงรักภักดี เป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดิน ตอนบ่ายที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีอุปสมบทหมู่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนค่ำที่ศาลากลางจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำข้าราชการ นักเรียน นักศึกษา และประชาชน ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พุ่มเงินพุ่มทอง และจุดเทียนชัยถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำพุทธศาสนิกชนชาวลำพูน ร่วมประกอบพิธีสวดมนต์และปฏิบัติธรรมข้ามคืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปด ธันวาคม จังหวัดลำพูน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดลำพูน จัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดงานที่ศาลากลางจังหวัดลำพูน เก้า ธันวาคม รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชน ร่วมเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านการคอร์รัปชัน เนื่องในงานวันคอร์รัปชันสากล เคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีไปยังศาลากลางจังหวัดลำพูน สิบเอ็ด ธันวาคม ที่ด้านหน้าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดงานเทศกาลของขวัญปีใหม่ วันเดียวกันที่เรือนจำจังหวัดลำพูน สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน และสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน เลี้ยงอาหารกลางวันและมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ต้องขังที่พิการทางสายตา โครงการน้ำพระทัยพระราชทาน สภาสังคมสงเคราะห์ส่วนภูมิภาค เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตอนบ่าย ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำข้าราชการและประชาชน ร่วมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร สิบสาม ธันวาคม ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอน ระยะทาง สิบ กิโลเมตร และไมโครมาราธอน ระยะทาง ห้า กิโลเมตร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่ง สิบห้า ธันวาคม ที่โรงเรียนจักรคำคณาทร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดงานนิทรรศการวันวิชาการ ซี เค เค Open House จากคำ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี และคาราวานวิทยาศาสตร์ จากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ วันเดียวกันที่ตำบลก้อ อำเภอลี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดกิจกรรมทสมลำพูนร่วมใจ สู้ภัยหมอกควัน เพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าอย่างจริงจัง ตามโครงการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าจังหวัดลำพูน สิบหก ธันวาคม ที่ว่าการอำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทย และห้างแว่นท็อปเจริญ มอบแว่นตาให้แก่ผู้สูงวัย ตามโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธาน ตอนบ่ายที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำข้าราชการและประชาชน ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล พระศพสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และพิธีถวายดอกไม้จันทน์ สิบเจ็ด ธันวาคม ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดงานวันคนพิการสากล เพื่อส่งเสริมการให้โอกาสแก่ผู้พิการ ได้แสดงออกถึงความสามารถและศักยภาพในสังคม สิบแปด ธันวาคม ที่ศาลพระนางจามเทวี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ชมรมลูกหลานพระนางจามเทวี และประชาชน ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่อน้อมอุทิศถวายแด่พระนางจามเทวี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ เนื่องในวันคล้ายวันครองราชย์ ยี่สิบ ธันวาคม ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดกิจกรรมปั่นจักรยานรณรงค์ ปั่นยกครัวแอวทั่วชุมชน รวมพลคนฮักสุขภาพ มาร่วมสร้างสังคมสุขภาวะของเทศบาลตำบลอุโมงค์ เคลื่อนขบวนจากศาลากลางจังหวัดลำพูน ไปยังสถานีรถไฟป่าเส้า วันเดียวกันที่สะพานขาวทาชมพู การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดลำพูน เปิดตัวโครงการเมืองต้องห้ามพลาด เมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลา ลำปางพลัดลำพูน เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวในภาคเหนือ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ให้การต้อนรับคณะท่องเที่ยวกว่า สองร้อย คน ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน มูลนิธิเพื่อสังคมไทยและสมาคมชาวลำพูน มอบชุดพระพุทธรูปประจำห้องเรียน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธาน ยี่สิบสอง ธันวาคม ที่เทศบาลตำบลแม่ตื่น อำเภอลี้ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูน ร่วมกับเทศบาลตำบลแม่ตื่น จัดงานวันสมเด็จย่า วันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และวันอาสาสมัครไทย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธาน ยี่สิบสาม ธันวาคม ที่เรือนจำจังหวัดลำพูน พันเอกพงษ์มิตรปิ่นปันคง เสนาธิการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองพลทหารราบที่ เจ็ด จังหวัดลำพูน พร้อมด้วยผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดลำพูน และผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลำพูน ยุติธรรมจังหวัดลำพูน นำกำลังพลเข้าร่วมตรวจค้นแบบจู่โจม แดนผู้ต้องขังสอง พบสิ่งของต้องห้ามเล็กน้อย วันเดียวกันที่ว่าการอำเภอบ้านธิ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์จังหวัดลำพูน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยี่สิบสี่ ธันวาคม ที่โรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด วันเดียวกันที่บริเวณป่าชุมชน ห้วยป่าบอน บ้านดอยเวียง ตำบลบ้านธิ อำเภอบ้านธิ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดกิจกรรมรักพ่อรักไทยในหัวใจสีเขียว เนื่องในวันทสมแห่งชาติ และได้สร้างฝายชะลอน้ำร่วมกับเครือข่ายทสมและนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีชรินทร์รัตน์ ยี่สิบห้า ธันวาคม ที่ศูนย์ประสานงานสมาคมกีฬาจังหวัดลำพูน สำนักงานนายอนุสรณ์วงศ์วรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดงานวันกีฬาแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยี่สิบหก ธันวาคม เทศบาลตำบลอุโมงค์ จัดพิธีเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมปิงห่างไส้อั่วลำพูนครั้งที่ สิบสาม ที่บริเวณเวทีกลางน้ำปิงห่าง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธาน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ที่โรงเรียนบ้านก้อจัดสรรอำเภอลี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานมอบผ้าห่มกันหนาวเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลก้อ รวมทั้งที่โรงเรียนเรือนแพและที่วัดพระธาตุแก่งสร้อย ยี่สิบแปด ธันวาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดลำพูน ได้นำกำลังผสมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตชดที่ สามสิบสาม พร้อมด้วยทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองพลทหารราบที่ เจ็ด จังหวัดลำพูน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดลำพูน และอำเภอเมืองลำพูน บุกจู่โจมตรวจค้นผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดลำพูน เพื่อตรวจค้นสิ่งของต้องห้าม วันเดียวกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองพลทหารราบที่ เจ็ด จังหวัดลำพูน จัดสัมมนาโครงการเสริมสร้างอุดมการณ์ประชาธิปไตย เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และเสริมสร้างความสามัคคีปรองดอง